สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ย้อนรอยข่าวจำกันได้ไหมคะ ที่พี่อัจฉริยะออกมาพูดว่า ถ้าจับได้ผู้ร้ายได้ในคดีนี้ ผมเอาหัวล้านเป็นประกัน จับไม่ได้แน่นอนนะ พี่เอาหัวล้านเป็นประกันเลยพี่จำได้ไหมคะ แล้วพี่ออกมาพูดว่า เจอเส้นขน เส้นผมหรือเส้นขนคนนอกพื้นที่ไม่ใช่คนในพื้นที่ ไม่มี DNA ลุงพลไม่มี DNA ฝ่ายลุงพล และฝ่ายพ่อแม่น้องเลย จึงไม่สามารถจะออกหมายจับผู้ร้ายได้แน่ ถ้าจับได้นะ โอ้ยไม่จับไม่ได้แน่นอน ผมเอาหัวล้านเป็นประกันนั่น อย่าลืมนะว่าพี่เอาหัวล้านเป็นประกัน แล้วผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าหน้าที่คะ ก็มีข่าวเสนอมาอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็มีหลายช่องที่ออกว่าเจอ DNA คนนอกหมู่บ้านนอกพื้นที่เนี่ย แล้วทำไมไม่ตามจับเอาคนนอกพื้นที่นอกหมู่บ้านมาให้ได้ล่ะหนีข้ามลาวไปแล้วล่ะสิ แล้วทำไมอยู่ดีกลายมาเป็นลุงพลล่ะคะ นี่ล่ะค่ะ สังคมเขาคาใจอยู่ เพราะมันมีจริงข่าวจริงและก็พี่นะคะอัดออกมาพูดขนาดนี้นะ พี่อัดเขาเป็นคนจริง เขาคนตรง เขาพูดจริง มันเจอแต่คนนอกพื้นที่นั่นนะ แล้วพี่อัดเขาก็บอกว่าแหวนนะคะ ก็นะมีหลักฐานนะมีแหวนมีอะไร เอ๊ะ เอาไปสวมนิ้วใครกันบ้างล่ะ ใครไม่สวมแหวนบ้าง เป็นยังไงก็ไปตรวจดูให้ดีนะคะ ไปเช็คให้เจอ ไปหาให้เจอสิคะ แล้วอยู่ดีๆทำไมกลายมาเป็นลุงพลได้ ขอความเป็นธรรมหน่อยนะคะ ฝากให้เจ้าหน้าที่ผู้หลักผู้ใหญ่ว่า ชาวบ้านเขาฟังข่าวทุกช็อตเขาจับตาดูอยู่นะคะ ว่าอะไรมันผิดปกติ ในคดีนี้มันมีอะไรแปลกและผิดปกติเยอะเลยค่ะ เจอเส้นขน เส้นผมคนนอกพื้นที่แต่มาจับลุงพลงงซะนี่ ไปฟังกันเลยนะคะว่าพี่อัจฉริยะพูดยังไงบ้าง ในคลิปนี้ชอบพี่อัจฉริยะนะคะ กลับมาเป็นพี่อัจฉริยะคนเดิมได้ไหมคะ เชียร์อยู่นะ แต่ขอให้ตรงเที่ยงธรรม อย่ามีอคติกับใคร เอาตัวจริง ขอบคุณค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ
คุณผู้ชมฮะหรือเป็นเพราะ ตำรวจหา DNA ไม่เจอหรือไม่เลยต้องมาอาศัยวัตถุพยานอย่างอื่นที่พอจะหาได้ไม่ได้พูดเองนะฮะ105 วันคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ไลฟ์สดแล้วก็บอกว่าคดีชมพู่ หลักฐานที่ตำรวจเก็บไป ไม่เจอ DNA คุณผู้ชมฮะ อะไรล่ะที่ตำรวจเก็บไปบ้าง คุณผู้ชมลองดูว่ามันมีนัยยะสำคัญคือก่อนหน้านี้ตำรวจไปเก็บขน
ค่ะ
ถอนขนคนทั้งหมู่บ้านมาก็ถอนมาหมดแล้วเนี่ยนะฮะเพราะมันไปเจอขนเนี่ยนะฮะแล้วก็เส้นไปตกอยู่ที่ศพ
ขนหมาก็ถอน ค่ะ
มีรถของเล่น
อืม
มีกล่องนม
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้พยายามจะแกะรอยนิ้วมือ DNA ทั้งหมดมีพวกแหวนมีนม
แหวน กล่อง
สุดท้ายที่ตำรวจทั้งถอนขนทั้งเก็บผมทั้งตัดทั้งดึงขนหมาขนหนูเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณอัจฉริยะบอกเขาไม่เจอ DNA เลย พอเขาไม่เจอ DNA หมายความว่าก็หมายความว่าหรือหลักฐานที่ตำรวจยึดมามันหาใครไม่ได้แล้วตอนนี้ นี่หรือไม่อันนี้ที่มีการคิดต่อว่าตำรวจเลยต้องรีบไปดูกล้องบ้างแล้ว
ค่ะ
บ้านใครมีกล้องวงจรปิดอะเขาไม่มีกันหรอกมันก็เหลือกล้อง
หน้ารถ
น้าเสริม
อืม
มีอยู่กล้องเดียวละฮะก็คือกล้องน้าเสริม ฟังเสียงคุณอัจฉริยะดูหน่อยนะฮะว่าไม่เจอ DNA ฮะ
น้องชมพู่หมอยังไม่สามารถบอกได้เลยว่าน้องชมพู่เสียชีวิตด้วยเหตุอะไร และพนักงานสอบสวนหรือตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนจะไปดำเนินคดีกับใครได้ เมื่อ DNA นะครับคนร้ายใส่ถุงมือ รองเท้าของน้องชมพู่ก็ไม่มี DNA ไม่มีรอยนิ้วมือแฝง สายสิญจน์ซึ่งอยู่ในข้อมือของน้องชมพู่ก็ไม่มี DNA หรือไม่มีรอยนิ้วมือแฝงของคนร้าย นะครับกางเกงน้องชมพู่ก็ไม่มี DNA หรือไม่มีรอยนิ้วมือแฝงของใคร นะรถของเล่นที่ไปวางไว้ก็ไม่มีรอยนิ้วมือของคนร้าย นะครับมีแต่เส้นขน3เส้นที่มี DNA เป็นคนของ คนนอกหมู่บ้านไม่ได้เกี่ยวข้องกับหมู่บ้านของนายพลหรือพ่อของชมพู่หรือแม่ของชมพู่หรือญาติของชมพู่แม้แต่คนเดียวในหมู่บ้านนี้เลย คดีนี้ไม่มีทางจับได้หรอกเพราะ DNA เป็นของคนนอกมันไม่ใช่เป็นของคนในหมู่บ้าน แล้วบอกได้เลยว่าไม่มีหรอกจะจับนายพลจะจับพ่อแม่ชมพู่จะไปจับญาติพี่น้องชมพู่ไม่มีแน่นอนผมมาหัวล้านเป็นประกัน หมอ
ได้ยินไหมคะ FC ถูกอกถูกใจคนทั้งประเทศปรบมือให้เอาหัวล้านเป็นประกัน เนี่ยยังเชียร์อยู่นะคะ ตามจับผู้ร้ายตัวจริง ถ้าไม่มี DNA ใครไม่มีผู้ร้ายตัวจริง ก็อย่ามาเอาลุงพลสิคะ เราติดตามข่าวตลอดนะคะว่าพวกคุณเป็นยังไงข่าวอะไร ไม่มีเล็ดลอดสายตาคนทั้งประเทศได้หรอกค่ะ ในคลิปนี้ฝากให้คิดนะคะว่า คดีนี้มันมีอะไรที่น่าสงสัยเยอะ เพราะยังไงมันก็ไม่ใช่ลุงพลแน่นอน เพราะเวลาน้องหาย ลุงพลทำงานอยู่นั่นเอง ใครที่อยู่ใกล้น้องล่ะ หรือน้องเดินหลงไปกับหมูกับหมากาไก่เองก็ได้ จะเป็นลุงพลได้ยังไง ในเมื่อคุณหมอก็พูดแล้ว ไม่มี DNA ของใครติดอยู่ร่างน้อง พี่อัจฉริยะก็พูดอยู่เปล่าๆนั่นเนาะพี่อัจฉริยะเนาะพี่ยืนยันแล้วนะ พี่เอาหัวล้านเป็นประกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมรักษาคำพูดของพี่ล่ะคะ ไม่ใช่ว่าลืมคำพูดตัวเอง มันไม่ดีนะคะ มันไม่ใช่ลูกผู้ชายตัวจริงนะ เราเชียร์พี่อยู่นะ ว่าจับไม่ได้แน่นอน เพราะมันไม่มี DNA ของใครนะ ผมเอาหัวล้านเป็นประกันอ่ะยังให้กำลังใจอยู่นะ ไปเอาผู้ร้ายตัวจริงนะคะ ถ้าไม่มีผู้ร้ายตัวจริงหรือจับไม่ได้แน่นอนก็แสดงว่าพี่อัจฉริยะพูดถูก โอ้เราก็จะดีใจปรบมือให้เลยนะคะ เพราะคดีนี้มันดูแล้วมันก็เหมือนพี่อัจฉริยะพูดนั่นแหละ มันไม่มี DNA ชัยพลค่ะ ชอบแบบนี้เลย ชอบที่พี่พูดตรงๆ ชอบนะ ปรบมือให้พี่รัวๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณ FC ที่ติดตาม นางก็แค่เสนอข่าวตามความจริง ไม่มีแต่งเติมใดๆทั้งสิ้น ข่าวจริงออกมาจริงพูดจริงเนาะฝ่ายตรงข้ามก็อย่าว่าอย่าด่าเลยค่ะ เพราะเราเสนอข่าวตามความจริง ฟังหูไว้หูถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากส่งไปให้ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ฟังซะบ้าง ฟังฝากกดแชร์กดไลค์ไปให้พี่อัจฉริยะฟังด้วยนะ ว่าอย่าลืมคำพูดตัวเองนะ เพราะเราจับตาดูอยู่ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ขอให้ FC ของนางที่คิดดีทำดี จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง มีทุกข์ก็ขอให้หายทุกข์จนอยู่ขอให้รวย ป่วยไข้อยู่ก็ขอให้หายจากเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้มีความสุขทั้งครอบครัว สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ใครแชร์คลิปนาง ขอให้รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่1สาธุ สาธุค่ะ